สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุวิทย์นะครับ วันนี้เราจะมาถ่าย รีวิวรถ วันนี้วันว่างๆครับ ก็ไม่มี อะไรทำก็เลยว่างๆนะครับ จะมาถ่าย รีวิวรถตัวเอง คือรถของผมเนี่ยเป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ 1.9 150 แรง ตัวเวอร์ชั่นของ 2117 นะครับ ผมได้ไปเปลี่ยนท่อแทนแคทมาแล้วครับ คือเอาชุดท่อตัวนี้ออก นะครับ เอาชุดท่อตัวนี้ออก นะครับ ก็ได้ใส่ท่อแทนแคท นี่ครับ เดี๋ยวมาให้ดู คือไม่ต้องมี ตัวพักนะครับ ตัวพัก ให้ใส่ชุดตัวนี้เข้าไป นี่ครับ มองเห็นกันไหมครับ นี่ครับ เป็นท่อตัวตรง 1,000 กว่าบาทครับ เปลี่ยนแถวบ้านครับเอาที่เราสะดวก ก็ใคร ที่ชมอยู่หรือ ใครกำลังหา ทางที่จะเปลี่ยนก็เอาไว้เป็นความรู้ครับ ให้กับคนที่กำลังมองหาว่าอยากจะเปลี่ยนมั่งเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนมาแล้วครับ ก็จะเป็น นะครับ มองเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะยาวไปถึงข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับ ก็มาต่อกับตัว เทอร์โบ นี่ครับ โอเค รถของผมคันนี้ก็ได้ปิด EGR มาแล้วนะครับ ปิด EGR มาแล้วนะครับ เนี่ย จะอยู่ข้างใน นู่น เห็นกันไหมครับ ปิดแบบคงสภาพเดิมนะครับ คือไม่ได้ถอดออก ตัวสายน้ำก็ยัง ใช้ตัวเดิมอยู่ ครับ ใช้สายยางท่อยางชุดเดิม ตัวเขาเรียกตัววนน้ำนะครับ สายน้ำวน ยังใช้ชุดเดิมอยู่ ไม่ทราบมองเห็นไหมเนี่ยตัวสายวนน้ำยังใช้ชุดเดิมอยู่นะครับ ปิด หัวท้ายนะครับ EGR พอหมดประกันเครื่องรถ 3 ปีนะครับ รถ 3 ปี ถ้าเกิด 100,000 กิโลเนี่ย ยังได้ยังหนึ่งหมดก่อน ก็ ไปปิดเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรา มาดู ชุดคลัตช์ผมก็ได้เปลี่ยนคลัตช์ นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนคลัตช์ด้วยเช่นกัน ตัวนี้เป็นของเดิมนะครับ 11 นิ้ว รถรุ่นนี้ใช้คลัตช์11 นิ้วนะครับ ชุดหวี ชุดไฟวิน นะครับ เพลินรถของผมเนี่ย ใส่ข้องมาไปลากไม้ช่วงโควิด <laughs> โรคระบาดนะผมไปลากไม้ละเพลิน คลัตช์มันหมด เพราะว่ารถผมเนี่ย150 แรงม้ากำลังมาน้อย เวลาไปบรรทุกของเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแรงน้อยนะครับ ในการขึ้นเนินขึ้น หลุมขึ้นอะไรเงี้ย ต้องเข้าไปขนไม้เพื่อทำมาหากินเพื่อเอาเงินมาส่งค่างวด ต้องใช้คลัตช์เยอะคลัตช์เยอะผมก็เลยเอารถไป remap มาเพื่อปลดคันเร่งปลดล็อกทุกอย่างเพราะรถผมมันหมดประกันแล้วนะครับ ก็เลยไปปลดแต่ยังใช้ชุดคลัตช์เดิมอยู่ช่วงนั้นไป remap อย่างเดียว คลัตช์ชุดเดิมยังเหลือเยอะก็เลยใช้ เพิ่นผมไปเคี่ยนมัน <laughs> หนักไปหน่อยคลัตช์เลยหมดเลยต้องเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งไว้นะครับ เปลี่ยนชุดไหน ก็เลยเปลี่ยนเป็นคลัตช์ทองแดงนะครับหวี2ชั้น ก็เลยเอาคลัตช์ชุดเดิมๆกับไฟวินชุดเดิมนี่ออก อันนี้เป็น 11 นิ้วฮะเวลาไปเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น 10 นิ้ว ก็จะมีชุดแปลงของเขานะครับ ซื้อคลัตช์ทองแดงพร้อมชุดอะแดปเตอร์ตัวแปลงเป็น 10 นิ้วเขาเรียกว่าคลัตช์แต่งซิ่งนะครับ พอไป remap มามันจะได้ เอาอยู่จับอยู่ จับตัวไอ้นี้อยู่ครับ ความเร็วพอรถไป map มาความเร็วมันต้องจับ นะครับ ชุดนี้ชุด cat นะครับ เอา cat ออก ตัวนี้ฮะ เขาบอกว่ามันมีทองคำขาวอยู่ข้างใน มองเห็นกันเนอะ <laughs> มันมืดหน่อยนะครับ ขายได้นะครับ ถ้าใครอยากขายหรือใครจะเก็บไว้ก็ได้ครับ เก็บไว้เวลาเราไปขายต่อหรือไป turn หรืออะไรแล้วก็ใส่ชุดเดิมๆเพราะว่าเวลาคนที่รับ turn เนี่ยเขาจะต้องมอง รวมๆแล้วรถของเดิม ถ้าใส่ชุดเดิมเข้าไปราคามันจะได้ครับ ส่วนคลัตช์เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นเรียบร้อยแล้ว2ชั้น อันนี้มันชั้นเดียวนะครับ ของติดรถของเดิม จะขายต่อก็ได้ครับ หรือจะเก็บไว้ก็ได้ครับ แต่รถผมคิดว่าผมคงจะไม่ได้ใช้แล้วแหละชุดนี้ เพราะว่ารถผม remap มาละ ต้องใช้10 นิ้วตลอด นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่าไป remap มาไปปลดล็อก มาแล้วก็ไปอุด EGR มาเนี่ยไฟไม่โชว์ แล้วก็คันเร่งมันจะเร็ว มันจะเบาครับเนี่ยครับ จะลองดูนะครับ เกียร์ว่างปลดหรือยังเนาะ โอเคปลดแล้ว ครับ ครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ คันเร่งมันจะเร็วมาก ปกติ ถ้าของเดิมๆมันจะหน่วงหน่อยนะครับ พอดีไป remap มาให้เขาปิดโค้ด เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟโชว์นะครับไฟเวลาไปปิด EGR บางเครื่องก็โชว์บางเครื่องก็ไม่โชว์แต่ก็มีเทคนิคอยู่นะบางคนก็ใส่สาย A4 หลอกมั่งอะไรมั่งนะตอนนี้ผมไป map มาเลยครับกำลังจะได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ ให้เขาทำตัวนี้ให้ด้วยว่า map ให้คันเร่งมันเร็วนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ เห็นไหมครับสามารถเบิ้ลได้ ฟังเสียงดูนะครับ คือไม่ได้ล็อก เบิ้ลรอบตัดไม่ได้ครับได้ปลดธรรมดาเวลาเหยียบ จะรู้สึกเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยคนที่ใส่คลัตช์มาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะ ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรใส่ช็อตคลัตช์ก่อนนะครับหวีสองชั้นมันจะแข็ง เวลาเหยียบมันจะแข็งนะครับ แต่ด้วยเทคนิคของช่างนะครับ เขาไม่สามารถบอกผมได้ว่าเขาใช้วิธีอะไร แต่ของผมเนี่ยนิ่ม นิ่มดูนะครับ นี่ครับ นิ่มเหมือนซื้อเหมือนออกรถมาใหม่ๆนะครับมันเหยียบนิ่มมาก นี่ครับดูเลย อันนี้คือเป็นหวีสองชั้นนะครับคลัตช์ทองแดงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตัวคลัตช์ให้นะครับเป็นภาพนิ่ง ก็ภายในรถ ตัววัดบูธนี่พอดีผมไปเคลมกระจกมาเนี่ย ไปเคลมกระจกมาผมก็ต้องมาเดี๋ยวผมมาติดใหม่ เขาให้มาติดเองครับเพิ่งออกจากศูนย์มาครับไปเคลมกระจกพอดีกระจกมันโดนก้อนหินมันมี 3-4 จุดที่เป็นรอยร้าวครับ เลยไปเคลมมา ใครที่คิดว่าโอ๊ยเปลี่ยนคลัตช์ทองแดงแล้วมันแข็ง จริงๆจริงๆมันก็แข็งนะครับแต่ว่าเรา ไปให้ช่างเขา ทำมาเขามีเทคนิคของเขาในการทำนะครับ ไม่รู้จะทำด้วยวิธีอะไรแต่ไม่มีผลเสียกับตัวเดิมของรถนะครับ นิ่ม เหยียบแล้วนิ่มเลยครับ ให้เขาปรับให้ ถ้าใครมาทำเองก็ได้นะครับถ้าใครรู้เทคนิคนี้ นะครับก็ไม่รู้ไปทำอะไรอะครับพวกไฟวงไฟวินหรือต้องไปปรับตั้งอะไร ปั๊มหรือตัวไหนก็แล้วแต่นะครับสูตรใครสูตรมันเขาไม่บอกกันนะครับเป็นเทคนิคการทำมาหากินของช่างของแต่ละอู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพอดีวันนี้ว่างๆกันเลยมารีวิวรถตัวเองให้ชมกัน นะครับ ปี 2017 นะครับ 2017 นะครับรถรุ่นนี้ หมดแล้วครับ ไปหมดงวดแล้วนะครับ remap ปลดล็อก remap คราวนี้หมดประกันเครื่องแล้วนะครับ ประกันเครื่องมัน 3 ปีหรือไม่ก็ 100,000 กิโล ก็ได้ทำการปลดล็อกหมายถึงว่าไป remap มาก็กำลังก็อาจจะเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่รู้ว่าเพิ่มกี่แรงม้านะครับ เดิมๆมันก็ 150 แรงม้านะครับ เนี่ย ไปทำเบาๆก่อนนะครับทำตามลงงบ อีกหน่อยก็อาจจะเปลี่ยน เป็นท่อ นะครับ เป็นท่อเลส นะครับ วันนี้ครับ วันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีอายุการใช้งานของมันอยู่ ส่วนท่อเลสนี่มันดีอย่างหนึ่งครับ เวลาเราเบิ้ลเราเหยียบ boost เวลา boost เราขึ้น เนี่ย boost เดิมๆของรถนะครับ อย่าให้เกิน 30 ถ้าเกิน 30 ไอ้พวกนี้มันจะรับไม่ไหวนะครับ มันจะแตก เราก็จะไปเปลี่ยนเป็นท่อเลสเหมือนที่เขาใส่กันทั่วไปที่สวย แต่ท่อเลส มีปัญหาตรงที่ว่าระวังตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าลูกยางมันชอบหลุด ต้องเช็คดีๆนะครับ มันจะบวม อากาศมันจะไหลเข้าเทเข้าเทออกอย่างนี้ ต้องทำให้ดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทางเลือกนะครับ สำหรับคนที่แต่งรถ พอที่จะไม่ต้องไปรื้ออะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องไปรื้อเยอะทำนิดๆหน่อยๆส่วน remap มาเนี่ยไป remap สเต็ปใช้งานนะครับ ไป remap สเต็ปใช้งาน แบบว่า ให้อะไหล่เครื่องเดิมๆเนี่ยที่มันรับได้นะครับคือสเต็ป1สเต็ปใช้งาน boost ก็อย่าให้เกิน 25 หรือ 30 นะครับ ไม่งั้นอะไหล่หรือเครื่องเดิมมันจะรับไม่ไหวนะครับ เราต้องการใช้อะไหล่เดิมๆของรถ ไป remap แบบไหนก็ได้ เอาให้อะไหล่ของเดิมๆของรถ ถ้าเราไป remap สเต็ปซิ่งสเต็ปอะไร เรามันก็ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับ งบมันจะบานปลายเราก็ดูงบของเราด้วย คือทำได้นะครับ เราไป remap สเต็ปนั้น แต่ถ้าเราใช้ของเดิมๆเนี่ยมันรับไม่ได้ เดี๋ยวจะต้อง ทำดันรางตัวฉีดน้ำมันหัวฉีดอะไรเพิ่มอ่ะพวกนั้นมันจะเร็วขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนอย่างอื่นขึ้น งบมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เรา remap แบบว่า ให้อะไหล่หรือภายในเครื่องของรถเดิมๆรุ่นเนี้ย ที่มันรับได้เอา remap แค่นั้นพอ boost ก็ไม่ต้องขึ้นเยอะ ค่อย boost ขึ้นเยอะเนี่ยเดี๋ยวอะไหล่เดิมๆมันรับไม่ไหวเดี๋ยวมันพังนะครับ ต้อง ช่างเขาจะถามเองแหละครับว่าจะเอาสเต็ปไหน นะครับ เราเอามาใช้งานเพื่อวิ่งงาน และให้ภายในเครื่องของรถของเราเนี่ยมันรับได้ด้วย ครับ เราเสียแต่ค่าลงทุน remap แล้วก็ ปิด EGR หรือเปลี่ยนท่อนะครับ ถ้าอยากให้เสียงเพราะๆนะครับ ก็เปลี่ยนท่อแค่นั้นเอง เปลี่ยนท่อก็ต้องดูเจ้าหน้าที่ด้วย <laughs> ถ้ามันไม่ดังก็โอเคครับ ผมแล้วคันนี้ผมก็ไปเสริมแหนบมานะครับ เสริมมาแผ่นเดียวครับ <laughs> ก็ให้เขาดัดแหนบลงหน่อยนะครับ ให้เว้นระยะห่าง รถเราเวลาขี่รถเปล่าอ่ะมันจะได้ นิ่มเป็นปกติ ถ้าเราบรรทุกรถมันก็จะยุบมาถึงตรงนี้ตรงนี้ก็จะค้ำพอดีครับ เนี่ยไปเสริมตัวนี้มานะครับ ของ3 มิตรนะครับแหนบ3 มิตร นะครับ นี่ครับ ไปใส่ข้อมาไว้บรรทุกของวิ่งทำมาหากินนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวรถตัวเองเพียงเท่านี้ <laughs> เอาไว้เป็นแนวทาง แต่งพอเดิมๆครับสวยๆ ไม่ได้แต่งแบบเวอร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่งตามงบนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ